ไปให้ไปไหม
เห็นที่ผม mark ไหมตรงใกล้ๆ
ทีมล่อตีนกำลังออกเดินทาง
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปด้วยปีเตอร์
รับ28
เอ่อ
เซ็นไป mark ให้หน่อย
เห็นที่ผม mark ไหม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่เดี๋ยว
เซ็นไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขึ้น ปืนแทนบุคคลหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวผมจะไปกับพอผมจะเป็น
เออ10 ตี10 ตีขึ้นให้หน่อย10 ตี H กด H กด H
เห็น mark ใช่ไหม
เห็นครับเห็นครับเซ็นไป
โอเคเดี๋ยวคุณกับอีกคันน่ะต้องไปตรงนั้น
ทราบครับ
อยู่ตรงนั้นพอทางทีมล่อให้สัญญาณหรือพอ spot ให้สัญญาณคุณค่อยเข้าโจมตี
ทราบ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 
โอเค
เออพี่มาคัดลงหน่อยพี่ พี่มาคัด เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง พี่มาคัดพี่มาคัด เดี๋ยวให้ทหารใหม่ขึ้นก็ได้พี่ ให้10 ตีขึ้นพี่
พี่เส้นไปจอเลตันเบิร์ดอีกลำไปไหมพี่
กดรัดเข็มขัดด้วยนะ10 ตี
ทราบครับทราบ
ไปเลยพีเตอร์ป่ะ
28จะให้ไป drop ที่พิกัดไหนพี่
เราจะยังไม่ drop นะพีเตอร์ เมื่อทีมฮัมวี่เข้าจุดเราบอกด้วยนะครับ
ทราบ28ครับ
พีเตอร์ชะลอความเร็ว
28
โอเค15แล้ว แผนของเราคือเราจะล่อทำเป็นเหมือนไป drop 2ลำนะพีเตอร์เราจะลงจอดด้วยกัน
รับ28
พอเราลงจอดเสร็จปุ๊บเราจะ spot เท่าที่ spot ได้แล้วบอกจำนวนศัตรูที่มาหา ทางตัว หากศัตรูภายในมัสกัตผมมามากกว่าครึ่งหนึ่ง ทีมโจมตีหลักจะเข้าโจมตี
จะให้ drop ที่ข้างหลังไหมพี่
ฝั่งซ้ายอ่ะ หาเลยพอเข้าไปถึงพื้นที่จุดตรงไหนที่คิดว่า drop ได้เราจะ drop ตรงนั้นแล้วให้เขาเอาตัวรอดแต่ตอนนี้เรา
เดี๋ยวผมจะมา drop ที่ฝั่งซ้าย
เราจะให้เขาเห็นเราพีเตอร์เราขยับไปไกล
กัปตันขออนุญาตวอ14ครับ
พีเตอร์อย่าเพิ่ง drop นะ
8ตอนนี้พร้อม drop แล้วพี่เชนไป
standby เลย
อันนี้เขาไหม
แปด
เครื่องบินเขาไหม15ไหม
เมื่อฮัมฟี่พร้อม เข้าโจมตี ออกทางเลยพีเตอร์พี่ออกทางเลยเขาได้ยินเสียง
ฮัมบี้ถึงจุด mark แล้ว
ทั้งสองคันถูกต้อง
สองคันครับ
เอาเลยพีเตอร์ drop เลย
แปด
drop จะลงไปพร้อมกันเอาฝั่งซ้ายสุดเลยไป ใกล้กว่านี้พีเตอร์ไป
ใกล้กว่านี้ใช่ไหมพี่
เอาให้ติดบ้านเลยไปฝั่งซ้ายสุดเลย ตามมาตามมา
ไม่
28กำลังไป drop
ไม่15ศัตรูบนหลังคาบ้านนะขอย้ำไม่15ศัตรูบนหลังคาบ้าน
ตอนนี้ฮัมบี้กำลังมุ่งหน้าเข้าที่จุดยึด
สักครู่ครับพี่
ทราบ28
บนหลังคาไม่เห็นมีนะ15เลย
เรียบร้อย
ไป
รอพีเตอร์ spot แล้วย่อยวนยังไงก็ได้เข้ามาทางนี้ให้เยอะที่สุด
28ผมจะรอเข้ามา
พี่ไม่เห็น
ฮัมฟี่รอสัญญาณครับฮัมฟี่รอ
ทราบ28ฮัมบี้จะรอสัญญาณ
เดี๋ยวผมจะขึ้นตึกข้างหน้านะทุกคน
ทหารราบเราดาวหนึ่งอย่าลืมมาชุบด้วยทามเห็นไหมเพื่อนดาวหนึ่ง
ศัตรูไม่
ได้ไหม จะโดนใบพัดหอฟัน
ไอ้นี่หน่อยผมหน่อย
ถอยไปได้เหรอ
ตอนนี้ไม่15ศัตรูแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว่าน่าจะแอบในตึก
ปีเตอร์สแกนความร้อนได้ไหมสแกนได้ไหม
มันสแกนทะลุตึกไม่ได้
ฮัมบี้ double ก่อนก็ได้ครับ
เหมือนกันนะเมื่อกี้นะ
ห้าเลย ทีมจู่โจมเข้าเลยครับ
ทีมรอบบาทา
ให้ฮัมบี้เข้าได้เลยใช่หรือไม่
สักครู่เดี๋ยวผมจะเป็นตัวล่อให้
วสองเซตไปให้ฮัมบี้เข้าเลยได้หรือไม่
สองครับสักครู่
ทราบทราบทราบ
5แล้วพี่15ศัตรู
ในบ้านเหรอ
เหมือนเขาจะแอบอยู่รอบๆนอกอ่ะ
เจอไหม
เจอพี่ อยู่ตรงที่ผมทิ้ง flare 2เดี๋ยวผมจะทิ้งให้
เจอยิงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ข้างหน้าทิ้ง flare อีก3
ทีมล่อยิงปืนแล้วทำไงก็ได้เข้าไปหา
รับทราบครับรับทราบ
ทิ้ง flare แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน
เราไม่ฆ่ามัน
ใช้แผ่นล่อตีนพี่
ครับผม เจอพวก HYDRA เนี่ยอย่าปานีครับเอาให้สุด
ไปแล้วตึกขึ้นไม่ได้
วสองเซนไปอีก6 นาทีนะ
สองครับใจเย็น
ตรงนี้มี2นะตรงนี้มี2เขาอยู่บนตึกคนละตึกเลย แพ้ให้แล้ว
โอเคฮัมวี่เข้าพื้นที่เลยครับ
328 328
ส่วนทีมล่อ
อยู่ตรงไหน
ทีมล่อเดินบีบเข้ามาภายในไข่แดงเลยครับทำไงก็ได้
ครับตอนนี้ครับตอนนี้วิ่งรอบๆอยู่
ปืนอะไรก็ได้ครับทำไงก็ได้เขารู้ตำแหน่ง
ให้ฮัมบี้เข้าไปข้างในเลยใช่ไหม
ต้องครับ คนปืนกับคนขับอยู่ ขับลงไปยึดจุดคนหนึ่ง
ทราบ28ผมกำลังเข้า
ภายในไข่แดงตอนนี้ไม่15อะไรเคลียร์สแกนความร้อนภายในจุดยึด
ทราบผมกำลังขับเข้า
ตามมา
วิ่งจะเข้าพื้นที่ในอีก10 วินาที นี่ฮัมวี่เราได้เข้าสู่พื้นที่ วัดกันเป็นที่เรียบร้อย
328
แจ้งพิกัดศัตรูมาด้วย
ตอนนี้ยังไม่15เปลี่ยน
C130 ไม่15ศัตรูเหมือนกัน
หัวสองลีโอ
สอง
คุณพบเห็น HYDRA บ้างไหม
ยึดจุดพี่ยึดจุดยึดจุดพี่พี่หลงพี่หลง
คุณลองใช้อินฟราเรดส่องดูแล้วใช่ไหม
สองดูแล้วชัวร์
ข้างในเคลียร์ไหมพี่
28
พี่หลงข้างในเคลียร์ไหม
ตรงตึกสี่เหลี่ยมสองคนนี้
ผมจะทำการขี่ฮัมวี่รอบๆนะ
พี่เรื่องไหนครับ
เพื่อนไหมเพื่อนเรา เพื่อน
นี่ต้องมารับนี้
ฮัมวี่อีกหนึ่งคันอยู่ไหนอะฮัมวี่อีกหนึ่งคันอะ
ฮัมวี่คันเห็นเข้าพื้นที่แล้ว
เบิร์ดจะทำการบินลอยเตอร์ดูรอบ
ตอนนี้ฮัมบี้ผมจะขับบนตึกนะ
ทามไหนมันจะขึ้นตึกไม่ได้วะ
นี่ดู
ผมไม่เจอมึง อยู่
ข้างหลังพี่ เดี๋ยวหับตึกขึ้นแป๊บ
เจอกันที่ยึดเลย
บนปืนหันรอบๆเลยดูให้ทุกทิศทุกทาง
ทราบครับทราบ
ขึ้นได้แล้ว
หลังหรือเปล่ามีคนเดินอยู่ข้างหลังอะ350 350
350ใช่ไหม
ลองเช็คหน่อย
หรือว่าเขาไป144กันหรือเปล่า
ขอเพื่อนครับเพื่อน
ไม่รู้สิงั้นเรารอรับเงินฟรีเลยครับ
งั้นรอจุดนี้เลยแล้วกัน
ผมจะทำการตรวจบริเวณเส้นรอบเมือง
ต้อง ตะโกนก็ได้ครับ
คุณเอาไปเบิกอะไรมาติดลบ2 ล้าน
รถนี่แหละครับ
รถกี่คัน
ถือว่าเยอะครับ
เบิกอะไรบ้างรถมันคันละ30,000
พวกมอไซค์กระบะแล้วก็ฮัมเมอร์ครับ
นี่ไง จริงๆด้วย HYDRA บุก144
เจอเปรียวเงินเลย
พี่โมหันหลังมาพี่ กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมดูผมอยู่บนหัวพี่ อีกรอบวิ่งชั้นสองมาอีกรอบ ว่าเสียง
ไอ้ ทาม
ผมจะทำการลาดตระเวนบริเวณรอบๆชาย ของหมู่บ้านนะครับ
เครื่องบิน C-130 ไปจอดที่เบสอายุนะ ที่อัพกัน
ผมคิดว่าเขาน่าจะกลับมาอีกนะ
เรามีเรดาร์ตอนนี้นะที่สำหรับเรือ
ทามว่าสอง ทาม
15 MI สีดำ
พิกัดครับ
พิกัด
ฝั่งขวาของมัสยิดครับคาดว่าเป็น HYDRA กำลังจะ drop
เขาพยายามจะ drop พลล่มลงระวังด้วย
ทราบตอนนี้เรายิงอยู่เรา15แล้ว
เขา จะคามิคาเซ่ใส่ กำลังหลบหลีก
หน้าที่ผมพิจารณาหน้าที่
โชว์จัดไว้
กำลังบินไปด้วยความเคลียร์
มองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วครับ
ทราบเดี๋ยวผมจะชี้ให้
เขามาบิน loiter ดูจำนวนเราเนาะ
ถึงแล้วบอกพิกัดแน่ชัดด้วยว่าเขาอยู่ไหน
ตรงกลางจุดยึดเลยพี่บินอยู่ความสูงที่ประมาณ200 เมตร
ข้างบนเรา ตอนนี้ฮัมบี้ผมกำลังไล่ยิงอยู่ครับ
มีคนเต็มเครื่องเลยพี่ให้ผมชนให้เลยไหม
ยิงเลยยิงเลย
เอาเลยเอาเลย
สวยสวยสวยเครื่องเราเจอแล้ว430 drop มาแล้วเขา drop มาแล้วเขา drop มาแล้วสวยเขา drop มาสามนายเขา drop มาสอง
คนล่มกำลัง drop ครับคนล่มกำลัง drop ด้านหน้า
ทราบฮัมบี้จะเคลียร์เอง เดี๋ยวเห็นพลล่มไหมยิงพลล่มยิงพลล่มยิงพลล่ม
มากครับล่มขาด
ยิงพลล่มยิงพลล่มยิงเลยยิงเลย
ยิงได้ไหมเขากำลังไปที่จุดยึดสองล่ม
Drop ลงตรงมัสยิดหนึ่งนายเปลี่ยน
Tango down พลล่ม down ข้างนอก down หนึ่งนาย
ตรงกลางจุดยึดเข้ามาด่วนเลยถ้าเขายึดได้นี่เงินเราหายแน่
ทราบ28
เงินตัดเข้ากองกลางเราแล้วตอนนี้
เข้าไปข้างในแล้วขอเข้าไปข้างใน
พี่โลพี่ประคัดพี่ประคัดข้างในพี่ระวังด้วย
เคลียร์ไหมข้างในเคลียร์ไหม
ป2จากประคัด
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งยังมีสอง
บริเวณมัสยิดมีหนึ่งตัวนะครับ
ทราบ28
ครับ28
เขากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศ W จากมัสยิด ถูกต้องเป็นหัวสีส้ม บริเวณที่ Little Bird บินอยู่เลยจอด
ทราบผมกำลังเข้า เขาอยู่ฝั่งไหนครับ
ตรง Little Bird อยู่นะครับ
อยู่ตรงมัสยิดเลยครับ
ข้างในใช่หรือไม่
ใช่บน
เขาวิ่งออกมารอบนอกแล้วพี่
อยู่ตรงถนนฝั่งขวาแล้วตรงนี้เลยตรงที่ Little Bird ปล่อย
ฮัมวี่ข้างหน้าคุณเลยฮัมวี่ข้างหน้าคุณเลย ถนนข้างหน้าคุณเนาะ ใช่ใช่ตรงมาแล้วขวาตรงมาแล้วขวา เขาอยู่บนบันไดเขาแอบอยู่บนบันไดบ้าน
ขวาขวาบันไดชั้นสอง
คนเลยแล้วคนเลย ยังไม่ down เปลี่ยนยังไม่ down
เบิร์ดคุณระวังตัว
เหมือนเขาจะไม่มี RPG เปลี่ยน
คิดเกินไปพี่
ทำการจอดรถแล้วให้คน
ขอว่าเจ็ดเป็นพล MG นะเป็นพล MG
เอาดาวดาวดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวดาวดาว
ลาดตระเวนหาต่อเลย
บินโคทำได้ดีมาก ตรงซี130มี7นะ
พลล้มอีกสองพลล้มอีกเยอะมาก
ฝั่งไหนพิกัดพิกัด
ตรงจุดยึดจุดยึดจุดยึดฝั่งขวา Little Bird อยู่เลย
ลงจุดยึดลงจุดยึดฝั่ง
ทราบทราบทราบ
ฝั่งทิศอี ลงแล้วสองคน
สปอร์ต
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เข้ามาช่วยเคลียร์
หน้าครับพี่
เขาพยายามแอบบนตึก โอ้ไม่ใช่แค่หนึ่งจะเป็นสาม
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า3 3 3ตองสามตองสามโอเค
นี้ไข่แดงกำลังถูกจับ แทงโก้มาจาก
กำลังตีไข่แดงให้แตก
ฟังเราฟังเราฟังเรา
สอง
ถ้าใครดาวแล้วไม่ต้องกลับมาที่มัสกัตนะครับให้รวมที่531เลยนะครับ เดี๋ยวจะปิดประชุมนะครับเดี๋ยวปิดประชุม
เขากำลังเข้าไปตีทหารราบจำนวน3นายเหมือนเขาพยายามยิงบุกเข้าตีที่มัสยิด ฮัมวี่ดักรอได้เลยตรงที่ Little Bird อยู่ตรงนี้เลย
เป็นไงครับผมรีปืนก่อนนึง
ปล่อย flare เปิดทางให้แล้วนะ วิโดน RPG
ทราบทราบทราบผมกำลังเข้าไป
เห็นจุดเขาไหมเขายิง
ดาวดาวทูดาวทู
เหลืออีกสองนะฮัมวี่เหลืออีกสอง
ทราบ28
อ๋อตาม Little Bird ลำนี้มาได้เลยฮัมวี่ ตรงไปข้างหน้าเลยฮัมวี่คันนั้น เขาแอบอยู่ข้างในหนึ่งคนนะ ตรง Little Bird จอดมีหนึ่งคนเขาอยู่ในซอก
ซอกไหนครับซอกไหน
ตรง Little Bird ทิ้ง flare เลยครับ ตรงไปนั่นเลยเดี๋ยว
ผม15แล้ว
เขาแอบอยู่เขาแอบอยู่
15แล้ว15แล้ว15แล้ว
อ๋อ15แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ เข้าซอกนี้แล้ว
เจอไหม
ตอนนี้ไม่15แล้ว Little Bird เมื่อกี้ขอเข้าซอก
Little Bird อยู่เลย Little Bird อยู่เลย
พี่ว่าที่ผมไปที่ไฟขอโทษขอโทษ
ใส่หมวกปีกนะพี่เห็นล่าสุด
ใช่ใช่
เป็นโอ2ยืนทุกนายยกเลิกทุกภารกิจรวมที่531ห้องประชุม
Little Bird โดนโจมตีหนักมากการถอนออก เป็นทหารราบคนเดียว ที่เข้าได้ไหมตรงฝั่งซ้ายคนหนึ่ง
รับทราบครับผู้การรับทราบ
ดาวดาวดาว
ถอนครับ
เราจะกลับไปที่ไหนพี่
รวม531นะครับ531ย้ำ531
ผมอยู่อัฟกันอะ
ต้องไปรวมกันที่ไหนสนามบินนานาชาติใช่หรือไม่
ช่วยด้วย
สู้
มีคนโดดร่มครับมีคนโดดร่มมาตรงที่ยึด
เราทิ้งที่ยึดไปเลยเราเตรียมตัวกับ531ให้ทหารที่อัฟกันรวมตัวกันที่ไหนครับผมที่ สนามบินนานาชาติไหม
สนามบินก็ได้สนามบินเดี๋ยวฮอไปรับ มีฮออยู่กี่ลำว่าสองนะ
ฮัมวี่
มัสกัด2นายนะที่มัสกัดมีคนอยู่
ไอ้ที่อยู่ยืนนี้ต้องไปไงครับ
ปีเตอร์ยังออนไลน์ไหม ปีเตอร์ยังออนไลน์ไหม
มันจะโดนครับเกซี่
ลองไป เป็นโคกำลังไปรับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
ฮัมวี่ไปด้วยฮัมวี่
ฮัมวี่เราด้วยฮัมวี่อย่าเพิ่งไป
จอด พี่มาคัดพี่นาวิ
28 28
ฮัมวี่จอดอยู่ไหนอะ
มัสไอยึดเลย
โอเคผมกำลังวิ่งไปผมเจอ HYDRA ด้วยหนึ่งคน นี่ฮัมวี่ข้างหลัง
ไปที่ไหนพี่มาข้างไหนพี่ สนามบินเหรอ
สนามบินนานาชาติสนามบินนานาชาติ
ฝั่งไหนพี่
ฝั่งทิศ NE เปล่าวะ มันจะฝั่งไหนอะ ฝั่งทิศ เนี่ยฝั่งนี้แหละ E เนี่ย ตรงเลย เอาไป ฝั่งขวาฝั่งขวาถนนฝั่งขวา ฝั่งขวาแล้วตรงไปเลย ใช่ไหมถูกอ่ะพี่
ว่าสองพี่มาครับ
ไม่ซ้ายซ้ายซ้าย
ครับ
พี่ให้ถอนเลยใช่ไหมพี่
ถนนทางถนน
พี่กำลังไปสนามบินนานาชาติ
ตาม28
รวมแล้วขึ้นฮอกลับไปที่นู่น
มิเตอร์ออนไลน์
ตรงไปเลยเหรอ
ซ้ายซ้าย มาทางไหนอะมาทางไหนกันทางนั้นอะ
ตอนนี้ประชุมกันใช่ไหมครับผม
ทางมันเนี่ย พี่มาคัดพี่ พี่มาคัด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูในผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มานี่หว่าชิบหายแล้ว
ตรงไปอะไป ทางซ้ายๆหน่อยอะนี่ถนนอะตามถนนไปนั่นทางถนนนี่แหละ ไม่ใช่นะ หรือเปล่าวะมันต้องไปตรง
ต้องใช่แหละต้องใช่แหละ ถนนนี่แหละต้องใช่แหละ
ถ้าไม่ใช่ก็ต้องตรงไปยาวอ่ะ ตรงไปยาวฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวตามถนนนี้ไปก่อน
ใช่ด้านหน้าเครื่องบิน นี่ไงฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ตามถนนเลย ถึงสนามบินนานาชาติแล้วครับ
ฮัมวี่ทั้งสองคันถึงสนามบินนานาชาติแล้ว
ใกล้ถึงแล้วสักครู่